อุ๊ยเด็กที่ไหนเนี่ย
ให้ลูกพ่อพ่อ
เด็กที่ไหนเนี่ย
แม่
เด็กที่ไหนคะเด็กที่ไหนคะ เด็กที่ไหนคะเนี่ยอุ๊ยมีของเล่นใหม่เหรอ อืมของเล่นใหม่เหรอคะ
ค่ะ
ยิ้มยิ้มอืม
อารมณ์ดีวันนี้
อ๋อ
จะจับได้จะใส่ปากนะ
อืมอืม เข้าใจว่าใส่ได้ครับยายเหมือนกับว่าเพราะอะไรมันเป็นผลิตเป็นเป็นของที่ทำมาแล้วใส่ได้ใช่ไหมแล้วก็ล้างแล้วด้วยยกเว้นแต่ว่ามันหล่นพื้นไปแล้วแล้วมาใส่นั่นแหละยาย แต่ว่ามันก็มันทำให้ใส่ได้อะ <laughs> ถ้าถ้าน้องจะเอาอะนะยาย อืมอ่าแล้วมันเลยเหรอ เด็กหญิงของขวัญ
เดี๋ยวนี้จับจับเป็นนะ
ครับ
จับแล้วเหนียวด้วยนะมืออ่ะ
อืมอืม เด็กหญิงของขวัญ
นะคะ บางที จับสองข้างเลย
ครับ
จับแล้วโยกขึ้นมาจะกัด
<laughs>
เดี๋ยวนี้จะกัดไม่งั้นเลย
หมู หมู
ดอกไม้จะขึ้น
อ้า เนี่ย ไอ้เด็กหญิงของขวัญเลย
จำเสียงได้เนี่ยเวลาพูดนะคะ
อืมครับ
อ่าพอ
อืมอืม
เกือบทุกครั้งแหละพอ บอกว่า bye bye แล้วพอหยุดแล้วร้องเนี่ย
อืม
เมื่อคืนนี้ก็ พอโทรมาแล้วก็
ครับ
หลับคืนวานเหมือนกัน
อืม อืม
ร้องมาหลับหลับยังก็จะคอยอ่ะนะ
อืม โอ้ อืม
กิน
ชอบให้หอมเหรอคะ ชอบหอมเหรอลูกเนาะ อืมอืม อืม อืมเขาทำมือใหญ่ อืม อืม อายะ โย อายโย อืม
อ่าอ่าอ่าอืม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 
อืม เหรออันเนี้ยเป็นจริงอืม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  อืม อืม คนสวยคนสวยไหมคะ คนสวยจ๊ะคนสวยเหรอ เหรอ อืม จึงจึงจึง
ฮัลโหลฮัลโหล
พ่อฮัลโหลลูกหืม
ไม่คุยด้วยของขวัญไม่คุยด้วย
หืม ของขวัญไม่คุยด้วยแล้วเหรอ ว่าไงคะ ว่าไงคะ เอ๊ะ เอ๊ะดูอะไรลูก ฮะหนูจะฟังดนตรีเหรอคะ หืม หืม ว่าไงคนสวย หืม ว่าไงคะ อ้า อู้ตายเลยทำไมจ๋า หวานน้ำลายไหลค่ะน้ำลายย้อยเลย หืม ว่าไงลูก เอ๊ะ เอ๊ะคนสวยหวานคนสวยน้ำลายย้อยอีกแล้วค่ะ เหมือนเคี้ยวฟันเหรอคะเหมือนเคี้ยวเหงือกเหรอฟันจะขึ้นเหรอคะ อ้า ไอ้เหรอ เอ๊ ทางนี้
แม่อย่าโยกมั่วดิหนูหันตามไม่ถูกแล้วอะแม่โยกไม่มีหลักการ
ทางนี้ไงลูกอยู่ทางนี้ไง
ฮะแม่นี่โยกมั่วซั่วมากเลย หนู
โอ้โหเหรอ
ไปไม่ถูกแล้วอ่ะ
โอ้โหเหรอจ๊ะเออเหรอจ๊ะเออโอ้
หืม
เหรอ
ซ้ายขวาให้มันถูกทิศถูกทางหน่อยมันโยกอย่างนี้ใครยังไม่หันตามได้ เนาะของขวัญเนาะ เนาะ
จ้ะ
เนาะน้องของขวัญเนาะ
จ้ะจ้ะไอ้หนู อืม อืม
ใช่น้องของขวัญหรือเปล่า ทำไมมันมีร่องแขนด้วยลูกฮะอืมทำไมมันแน่นอย่างนี้ อืม โอ้ย น้ำหนักเท่าไหร่แล้วลูกแปดโลยังคะ น้ำหนักแปดโล ขวัญ แปดโล
พ่อบูลลี่ค่ะ
เอ้ยไม่ชอบไม่หมดเดี๋ยวจะไปได้สิบเลยค่ะ
พ่ออย่าบูลลี่ค่ะ เนาะพ่อบูลลี่หนูทำไมเนาะ ใช่ไหมคะ
ขวัญสิบโล
เอ้ยอืม
อืมอืม นะ
จ๋าว่าไงคะเอ้ย
อืม
เอ้ยว่าไงคะ
นะ
เอ้ย เอ้ยว่าไงคะ
อืมไหนไหน
ว่าไงคะ
น้องต้อง
อืม จ๋า ว่าไงลูก อืม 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 อืม
อืม ขวัญเจ็ดโล
อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้เหรอคะ
ว่ายังไม่ถึงกำหนด
เอ่อสัญญาณโทรศัพท์อะค่ะโทรเข้าแล้วไม่ติดอะค่ะ
โทรเข้าโทรออกโทรออกใช้งานได้ไหมคะ
โทรออก
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ค่ะ
ทั้งโทรเข้าแล้วก็โทรออกไม่สามารถใช้งานได้ระบบให้มาเงียบนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่ก็ชอบตรวจสอบจากหน้าระบบของคุณลูกค้าไม่ได้ถูกระงับสัญญาณการให้บริการค่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตส่งเรื่องให้กับทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขให้นะคะถ้าหากว่าใช้งานโทรเข้าแล้วก็โทรออกไม่ได้ขออนุญาตตรวจสอบจากหน้าระบบเห็นว่ามีการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยอินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานได้ตามปกติไหมคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อใช่ค่ะอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ปกติค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะส่งเรื่องให้กับทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการแก้ไขให้ค่ะขออนุญาตทราบหมายเลขติดต่อกลับที่สะดวกเป็นหมายเลขใดคะ
ค่ะ เอ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
หกสี่สอง ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
หกสี่สองค่ะ
เจ็ดสี่สองค่ะ
หกสี่สอง
หกสี่สองเหรอคะ
ค่ะหกสี่สองค่ะ ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ขออนุญาตทวนนะคะศูนย์แปดเก้าหกสี่สองห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งติดต่อกับคุณสุภากรได้โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ได้ค่ะเบื้องต้นก็ตามการประสานงานให้เรียบร้อยหลังจากที่วางสายแล้วเดี๋ยวระยะค่ะทางเจ้าหน้าจะมีการส่งในส่วนของตัวรายงานไปทางเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบจากสัญญาณภายนอกให้ก่อนยังไม่ได้มีการเข้าตรวจสอบที่ตัวเครื่องหากตรวจสอบที่ตัวเครื่องเพิ่มเติมทางเจ้าหน้าที่จะมีการติดต่อกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะและระยะเวลาการตรวจแก้เบื้องต้นนะคะประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะช้ากว่าหรือว่าเร็วกว่าขึ้นอยู่กับสาเหตุจากทางหน้างานถ้าหากว่าคุณลูกค้าต้องการติดต่อเข้ามาติดตามงานแจ้งขัดข้องสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่หนึ่งแปดแปดแปดได้ตลอด
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
มีข้อมูลด้านใดสอบถามเพิ่มเติมหรือไม่คะ
ค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ขออนุญาตวางสายเพื่อดำเนินการให้บริการค่ะขอบพระคุณที่ใช้บริการ
ค่ะ
เอ็น ที Contact Center สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคะแนนของท่านเพื่อมา